สวัสดีกันด้วยนะครับ ตอนนี้กับผม xforcegod นะครับ ก็นี่ก็เป็นโปเกมอน Firered part ที่ห้านะครับ โอเค ไปกันต่อเลย ยิมนี้รู้สึกเราจะไฟเรียบร้อยแล้วใช่ไหม เยี่ยมไฟแล้ว หมายต่อไป แล้วก็ต้องเดินเข้าตรงนี้ไปใช่ไหม ตรงนี้ไม่มีอะไรครับ โอเค ตรงนี้เราสามารถซื้อของได้ ซึ่งมันก็ไม่มีอะไรที่เราต้องซื้อหรอกใช่ไหมโอเค โอ้ what the hell โอ้ ว้าว โอ้ ได้ซองจดหมายอะไรสักอย่างนะครับ ฮะ อย่าบอกนะ มันบอกว่าอะไรเมื่อกี้ ให้เอาไปให้แม่หรือ ใช่เหรอ คงไม่น่าใช่ ลองเปิดดูนะครับ ที่แบ็ค อันนี้เป็นท่า อุ๊ย ลายเด้ง อะไรย่อ โอเค ท่าล็อกทอม ดีมากท่านี้ แต่ใส่ไม่ได้สักตัวกำ โอเค ทาวแมป เทช เอ๊ะ เทชทีวีไม่เกี่ยว แอนตี้ดอตตี้ไม่เกี่ยว โอเค อืม ทีนี้ก็ไป มอนเตอร์เรารักษาเรียบร้อยแล้วแหละ ถ้าจำไม่ผิด เราจะไปเรียกว่ามอนเตอร์ก็ไม่ได้ เดี๋ยวต้องเรียกว่าโปเกมอน โอ้ ถ้าจำไม่ผิดตรงนี้รู้สึกจะต้องไฟล้านแปดครั้ง เอือ เอือ ตูม เอือ ตูม เอือ โอ้ แข็งแรงใช่ย่อย เดี๋ยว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  โอเค เอือ ตายซะ เมื่อกี้ผมเผลอกดเปลี่ยนท่าไป อ้าว กดอีกรอบไปเฮีย โอ้ no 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 ไม่เปลี่ยน พามรู้สึกว่าเวลต่อไปผมจะได้ร่างใหม่แล้วใช่ไหม เยี่ยม โว้ sleep powder เยี่ยม ชิง ปลูก ปลูกสิ ทำไมไม่ปลูกล่ะ วายวิป เอือ อุ วายวิป เอือ ได้เรื่องมาแล้ว ฮะ เฮ้ย ฮะ โอ้ คาก วายเว็บ โอ้ วายเว็บ อ้าว อะไร to change monster เปลี่ยน monster ซะ แต่ช็อต เอือ tackle โอ้ tackle อ่ะ โอ้โปเกมอน ยาฮ่า พีจี you can fight sand attack ตูม tackle เอื้อ tackle ดับ เยี่ยม เวลอัพ เยี่ยม เวลอัพทั้งคู่ โอเค เอ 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 ออกมา fight วายเว็บ อู้อ้อ ออกมาเลย พิจิ อู้ อ้อ อู้ โอเค เรียบร้อย เหมือนว่าเราจะต้องไปรักษาตัวก่อนแล้วแหละ เพราะว่ามันค่อนข้างที่จะเก่งมาก เรายังเวลน้อยอยู่ ต้องพูดว่าเรายังเวลน้อยอยู่ อืม <laughs> มันเดินหามาก โอเค ไป ก็เจอ ตรงนี้เว้ย กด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  see you again bye โจ เงียบเงียบ โอ้ ข้ามมาได้ด้วย โอ้ เอือ ว่าเวฟ อู้ ตอนนี้จะเอาเวลให้ตัวนี้ก่อนนะครับ เพราะว่าเวลสิบหกรู้สึกจะเปลี่ยนร่างแล้ว มาเลย วายเวฟ วายเวฟ อืม ผมนั้นเอาท่า Sleep Powder ไปใส่อะ แทนท่าแรก มันก็เลยไม่แรง เลสซีดปลูก ปลูกพืชอันหน้า ถ้าปลูกพืชอันหน้า เยี่ยมได้เลือดคืน โอ้ เอาเลือดขึ้นมา แค่ วายวิบ อืม เอลอัพยัง อัพแล้ว รู้สึกจะเปลี่ยนร่างแล้ว ใช่ไหม เยส เปลี่ยนร่างแล้วครับ ชิง ตึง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 ตูม ชิง โปเกมอนร่างใหม่ของข้า ยินดีต้อนรับ ทุย ยินดีด้วย คุณ ได้รับกัน โอ้โห มันบล็อกทางอย่างนี้ เท่ากับว่าเราต้องไปเจอกับคนข้างล่างเอง โอ้โห โอ้โห เอือ วาวิบ วาวิบ โอ้ พีพีจะหมดแล้ว เอาเลือดขึ้นมา เอาเลือดขึ้นมาสิ โอ้ เลือดขึ้นมา โอเค เป็นตัว เป็นแคทพายแล้วกันแคทพี โอ้ตัวเดียวกันเลยแต่เวลมันสูงกว่า โจมตีเออโจมตีเออโจมตี เออโจมตีอ่า พิจี้ถึงตานาแล้ว โจมตีเข้าไป เออนก ยังไงนกก็ชนะเฟ้ย ไม่ต้องเปลี่ยนหรอกให้เวลให้ตัวนี้เวลอัพไป ชิง โอ้ยลุงนี้น่าจะเอาไอ้ตัวหนอนมาสู้กับตัวนี้เพราะว่าไอ้ตัวนี้มันตัดสู้ไม่ได้ มันเป็นดักแด้อยู่ เอือ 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 ไม่ต้อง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 เปลี่ยน โอ้ตัวนี้ก็เป็นดักแด้เหมือนกันเอือ เอือ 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 เอือตาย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 ไม่ตายวะ ตายเหอะ ชิง ตาย เอ้าไอตัวนี้ได้ท่าใหม่แล้วเหรอเนี่ยเพิ่งรู้ Get crash โอ้โหดูมัน ไม่ค่อยจะลำบากใจเอือ Fight Why whip พิง พิจี้ลงมา Why whip ปิงอ้าวทำไมพิจี้ไม่ลงมาล่ะ Why whip ปิง Why whip ปิง อ่าพีพีหมดแล้วอ่ะ มันก็เอาปลุกถั่วหน้าไป <laughs> ปลุกถั่ว โอเค ชิงอะไรดินเนอร์ดินเนอร์แบบแบบ อู้ตรงนี้มีโปเกมอนในตำนานอู้ อยากตับ <laughs> อยากจับไม่ใช่อยากตับอู้บาปแล้ว เขาเปลี่ยนตัวก่อนตัวนี้เดี๋ยวฆ่ามัน โอเคชิปมา โอเคไม่น่าเป็นไรนะไม่น่าถึงตายหรอก โอเค ท่านี้สัก เทนเน็กแท็กต่อก่อน แท็กเคิลอย่าเพิ่งตาย โอเคดีมาก จับเลย back เอ่อ อยู่ไหนวะ นี่ไงจับไปเป้ง เรียบร้อยเดี๋ยวของข้าซะ ไม่ไม่เป็นชื่อชื่อสเปโร่ไปนั่นแหละสเปโร่ ชื่อสายพันธุ์ของนก นีโดแลนโอเคผมขอจับนะครับ อยากได้ตัวมาเพิ่ม อ่าเฮ้ยไม่ได้เดี๋ยวฆ่ามัน โปเกมอน ออกมาเลย เจ้า นี่ ใช้เป็นตัวช่วยจับ เอ่อ กัสไปทีนึง โอเค แล้วก็ tackle ไม่น่าถึงตายหรอก โอเค โอ้ ติดพิษแย่แล้ว โอ้โห ใช้ได้เลยนี่หว่าตัวนี้ เวลเจ็ดก็ทำ damage ให้ได้ขนาดนี้ บัก โอเค จับ ปิง ขอไม่เปลี่ยนชื่อเหมือนเดิมนะ ให้มันชื่อว่าไอ้นี่ไป นีนิโดรันฮะ นิโดรัน โอเค มีตัวไหนอีกไหม ตัวนี้ก็เรามีแล้ว ไม่ต้องการจ้า รัน โอ้ ชิคกี้พุฟ ใช้ได้อยู่เลยนี่ตัวนี้ ขอไฟหน่อยแล้วกัน โอ้ยเวลสามเองชิบเป่งละ จะจับไงเนี่ย จับด้วยนิโดลินแล้วกัน นิโดรันไม่ใช่เหรอ นินิโดรัน นิโดอะไรก็ช่างเถอะ โอ้โห จะตายไหมเนี่ย sleep ด้วย เดี๋ยว เดี๋ยวดิ โอ้ย โอ้โห จะตายแทนแล้วเนี่ย เดี๋ยวดิ พีก็ได้อะ อ่ะ มันหลับแล้วแหละ โอเค เปลี่ยนตัวก็ได้ สเปโร่มา โอ้โห มันให้ท่านี้มาก่อนเลยเว้ย จับยากอะตัวนี้ ไม่ได้เลยอะ งั้นก็พิชจี้มา อย่าใช้ท่าแล้วนะ โอ้ ติดพิษ โอเค มันยังไม่ใช้ เฮ้ย แต่ว่ามันจะฆ่ามันไหมเนี่ย Tackle อย่าตายนะเฮ้ย เอ้ย มัน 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 fail อะโจมตีไม่เข้า fail อีกแล้ว โอ้โห โดน เฮ้ย โอ้โห ตาย critical hit ทำมะเขืออะไรวะเนี่ย เป็นการจับที่เคร่งเครียดมากครับ ตัวนี้มีแล้ว วิ่งหนี ชิบ อ้าว โอ้โห ดวง โอ้ย ไอ้นี่มี ไววิบ อ้าว ไววิบท่าหมด sleep ไปก่อนแล้วกัน เดี๋ยวมันจะมาทำเรา sleep แทนนะ ถ้าเราไม่ทำมัน ไป ปลุก ปลุกถั่วหน้า เต็ง ถั่วหน้า โอ้ย โดนอะไรอะ ไววิบท่าหมด sleep พะอุ้ย เดี๋ยว จะโดนมา sleep แทนนั่นเนี่ย sleep powder ไว้ ชิง หลับต่อไป หลับต่อไป powder หลับต่อไป โอเค ต้องรีบปิดให้มันตาย ตาเนี้ย ไว้ เอาพีพีหมดเหมือนกัน โอ้โห ตายแล้ว โอเค ใช้ท่านี้ไปเรื่อยๆ มันหลับไปก่อน โอเค ตายไปเรียบร้อย โอ้ ไม่ดีหรอก อันนี้จริงก็ดีหรอก แต่ว่าไม่อยากได้ โอ้ มาเจออีกแล้ว เจออีกแล้ว เจออีกแล้ว ไว้ sleep ให้มัน sleep หลับไปก่อน บุกถั่วก็ไม่ได้ ท่าเนี้ยตรงตีไม่ได้เลย โอ้ย ติดสถานะหลับอีก ต้องเปลี่ยน monster เป็น เดี๋ยวมึงโดนพิษนะเว้ย โอ้ย ตาย เอือ ไอ้นี่ก็ติด sleep ติด sleep หมดเลย พีค โอ้โห ติด sleep ตายเถอะวะ เฮ้ย ทำไมมัน พีคได้วะ ต้องหาจังหวะ พีคเอา พีคอีกดิ เฮ้ย สุดยอดมาก ดีแหละ เฮ้ย อย่าเพิ่งตายนะเฮ้ย เอ้า มันมีท่าเพิ่มเลือดตัวเอง ชิบหาย ตกไปดิเว้ย อันแหละ โอเค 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 เฮ้ย อย่า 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 เฮ้ย ไม่ใช่ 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 จับ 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 เก็บบอลลูกสุดท้าย ชึ้ง เรียบร้อย ก็จะจับได้ แกชื่ออะไรเนี่ย จิกกี้พรูฟเหรอ จิกกี้พรูฟ ใช่ป่าวะ เฮ้ย โอ้โห เจออะไร โอ้โห มาเจออีก ไม่ต้องการแล้วเว้ย เก็บบอลหมดแล้ว ช่องเต็มแล้วด้วย ไปหาหมอก่อนเนี่ย ตายเลย โอ้ <laughs> เอ้ย เจอพิชจี้ ตรงนี้มีตัวอะไรน่าสนใจไหมเนี่ย ลองเดินเดินดูหน่อย เผื่อจะมีตัว มีพิชจี้อีกแล้ว กูจะเดินอีกแค่สองรอบนะ เผื่อจะมีตัวดีๆ โอ้ ตัวนี้ได้แล้ว เฮ้ย โอ้โห ตัวนี้ก็ได้แล้ว ไม่เป็นไร แสดงว่าแถวนี้ก็เป็นป่าแบบเดียวกับแบบเมื่อกี้ โอเค โอ้โห มีคนอีกแล้วเหรอ เบื่อคนที่สุดเลย โอเค ไม่เป็นไร เป็นคนธรรมดา นึกว่า เอ็น พี ซี โอ้ มีครบหกตัวแล้วเหรอเนี่ย นึกว่ามีห้าตัวอยู่ เอ้ย no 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 see you again bye ต้องไปฝึกกับโปเกมอนพวกนี้ โอเค น้ำพันนี้ผมขอพอแค่นี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย